You ต้องถามตัวเองก่อนว่า you ซื้อมาแล้ว you ชอบอะไร เพราะนี่จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าซื้อมาไม่ชอบ คือถ้าไม่ชอบคือจะไม่ซื้อ ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ก็คือไม่ซื้อ เราเคยเป็นเซลล์มาก่อนไง เรารู้ว่าสิ่งที่เราชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ของที่มันมีขายหน้าร้านตอนนั้น ซึ่งสิ่งมันเอสยังไม่มีความเชื่อในตลาดทุนนิยมนะ ของไม่มีอะไรที่ rare ของที่ rare คือของที่ you ไปซื้อในราคาช็อปจากช็อป สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สามโลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทางสิ้นค่ะ <laughs> ขอ disclaimer ก่อนนะครับ มี เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะเขาแนะนำมาเขาบอกว่าให้ disclaim ก่อนว่าสำหรับเด็กที่อายุยังไม่เกิน สิบแปด ปีเนาะมาฟังช่องของเอสอะไรเงี้ยอาจจะมีคำที่แบบว่าไม่สุภาพนิดนึง ผู้ใหญ่ที่แบบว่าอยู่ข้างๆเด็กก็โปรดแนะนำ <laughs> แล้วก็มันเป็นแค่การบันเทิงมันเป็นแค่ content entertaining นะครับ จะพูดถึงเรื่องของไอเดียของพ่วงที่จะเป็นบันไดในการไปถึงกระเป๋า Hermes Kelly Birkin ของ Constance ที่เอ็ดได้มามากมายใน สอง ปีนี้ที่เริ่มมาทำแบบว่าเริ่มมาตามล่าแบบหาเขาจริงจัง แต่จริงอะชอบเล่นซื้อ Hermes มา เจ็ดแปด ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่ง สองสาม ปีหลังๆเนี่ยแหละ เพิ่งมาแบบเริ่มลงทุนกับกระเป๋า Hermes อย่างจริงจัง ก็เลยแบบรู้ทงรู้ trick อะไรเงี้ยมาจาก เอฟ ซี ในช่องด้วยจากเพื่อนที่แบบมีความสนใจอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาในหลายๆปีเงี้ยมาแชร์ให้เพื่อนๆที่มีความฝันอยากได้กระเป๋า Hermes Kelly Birkin Constance หรือกระเป๋าใบอื่นที่เป็น Urbac Picotin อะไรเงี้ยเพราะตอนเนี้ย Leatherware ค่อนข้างจะได้ยากมากอย่างสมัยก่อนเงี้ยพวกกระเป๋าแบบ Garden Party Picotin Evelyne you เดินไปตาม airport เงี้ย you หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะ แต่ว่าล่าสุดมาเอ็ดเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสตอนใต้ แล้วเอ็ดเดี๋ยวคิดว่าเอ็ดจะทำไอ้นี่ด้วย Airport Shopping Vlog คือ Airport Shopping Vlog ที่ชาวโดกัวเนี่ยมีช็อป Hermes ประมาณ สี่ ห้า น่าจะประมาณ สี่ช็อปนะ เอ็ดไป เอ็ดเคยไปมาประมาณ สามช็อปที่ไปเห็นมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยว October Terminal F เขาจะเปิดช็อปที่เป็นบูติกใหญ่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งไม่มีกระเป๋าขายสักใบหนึ่งคือเรา Amazing มากขนาดตอนเราออกมาจากสุวรรณภูมิอะเรายังเจอเขาเรียกว่าอะไรวะ กระเป๋า Herbag สีเขียวที่สวยมากแต่เอ็ดไม่ได้ซื้อมาแล้วไม่ได้ถ่ายรูปมาด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ให้ถ่ายหรือเราไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ย แต่ว่าขี้เกียจมีปัญหากับ custom ที่เยอรมันไงก็เลยแบบเออไม่ได้ซื้อมา เพราะว่าคิดว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันไม่ได้หายากมากแต่ปรากฏว่าตอนนี้กระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรุ่นที่แบบว่าดูดีหน่อย ไม่ไม่รวมกระเป๋าที่เป็นกระเป๋า Hermes กระเป๋าทำกระเป๋าอุบาทว์เยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นรุ่นอุบาทว์อุบาทว์มันจะติดตู้มันจะวางอยู่จะซื้อได้เลยหลายๆรุ่นที่เป็นกระเป๋าเดินทางอะไรที่เป็นกระเป๋าเหมือนแบบ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันบอทิชที่เป็นลายตารางหมากรุกอะไรอุบาทว์อุบาทว์เงี้ยมีเยอะเหมือนกันมันจะติดตู้ไว้ตลอดเลย พวกนั้นอ่ะจะซื้อได้อยู่อันนี้ไม่รวมแต่ว่าถ้าเป็น Urbac Picotin เอ่อ Lindy อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรุ่นยอดนิยมตอนเนี้ยคือมันแทบไม่มีวางติดตู้ให้ขายเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบันไดของการที่เราจะไปให้ถึงพวก wish list เหล่านั้นน่ะมันก็จะมีตัวกลางก็คือเรื่องของพ่วง at the end of the day มันเป็นทุกที่ในโลกแหละ เพราะว่าแบรนด์ strategy เขาก็อยากจะขายสินค้าอย่างอื่น เพื่อเขาจะ offer กระเป๋าให้ you เพราะฉะนั้น you ถ้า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 ใครที่แบบว่าชอบเล่นเกมก็คือต้องเล่นตามเกมเขาอะแต่ถ้าใครแบบเหนื่อยไม่มีอารมณ์เงินเยอะอยู่แล้วก็resale โลด you เลือกสีเลือกไซส์เลือกฮาร์ดแวร์เลือกอะไรได้ทุกอย่าง เพราะมันมีคือสิ่งมันเอ็ดยังไม่มีความเชื่อในตลาดทุนนิยมนะ ของไม่มีอะไรที่ rare ของที่ rare คือของที่ you ไปซื้อในราคาช็อปจากช็อป นอกนั้น you ซื้อได้หมดทุกอย่างถ้า you มีเงินเอาจริงแต่นี่เป็นคนที่ไม่ซื้อ resale อ่ะเออก็เลยชอบเล่นเกม เพราะฉะนั้นหลักๆ คือมันจะมีอยู่สองสถานการณ์ก็คือ you เป็น local customer หรือว่า you เป็น tourist ถ้า you เป็น local customer อย่างเงี้ย you ก็อ่ะ sales you จะมีเซลล์ประจำใช่ไหมเซลล์ก็จะรู้จัก you แล้ว you ก็ไปถึงปีนึงอาจจะไปหานางทุก สอง เดือนทุกเดือนก็ได้ว่าเอออยากได้อะไรเปิดใจกับ sales sales เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เขาขายสมมุติเขาขายแหวน you ไปเขาขายกำไล you ไปเขาขายเสื้อผ้า you ไปแล้ว you ใส่กลับมาให้เขาดูอ่ะเขาบอกอันเนี้ย play a big part ว่า you เป็น Hermes lover you เอาไป you ไม่ไปปล่อยต่ออะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็จะเวลาเวลาเขาจะเลือก offer กระเป๋าให้ใครหรือว่าไปขอ manager ให้ offer กระเป๋าให้ใครอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญนะเขาบอก เพราะฉะนั้น you ใด ๆ ก็ตามก็คือมันต้องเริ่มจากตัวของ you อันนี้อันนี้เอ็ดพูดขอสถานการณ์ที่ as a local customer เป็นลูกค้าของประเทศนั้นของเมืองนั้นก่อนนะว่า you มีเซลล์ประจำแล้ว you รู้จักแล้วว่า you อยากได้ you ต้องถามตัวเองก่อนว่า you อยากได้อะไร อย่างเอ็ดตอนแรกคือ ตอนเริ่มเล่น Hermes ตอนแรกคือไม่อยากได้อะไรของ Hermes เลยนอกจากกระเป๋า และเป็นการที่เดินเข้าไปมั่นหน้า ขอซื้อกระเป๋า Hermes Birkin หน่อยค่ะ ซึ่งกระเป๋า Hermes Birkin ใบนั้นก็ยังอยู่ตอนนี้ เพราะใบตอนนั้นที่ซื้อคือใบใหญ่มาก และแทบไม่ได้ใช้คือใหม่มากยัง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 อยู่อ่ะเพราะมันหนักมากอะไรเงี้ยต้นแบรนด์จากการชอบกระเป๋าก่อน แต่พอมารู้จักแบรนด์เพิ่มขึ้นแล้วเราก็โอเคชอบอย่างอุ้นอย่างนี้ แต่ว่าถ้า you ไปซื้อกับกระเป๋าอะอันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าเรื่องเครื่องหนังอะตอนนี้คือไม่นับยอดแล้วนอกจากแบบกระป๋องกระเป๋าตรงกระเป๋าตังแต่กระเป๋าตังปัจจุบันณปัจจุบันนี้ก็คือ Bastille Calvi Kelly Wallet Constance Wallet มันหายากมากแทบไม่มีของเลย เพราะฉะนั้น เรื่องของเครื่องหนังอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ยาก เออ ก็คือ you ต้องถามตัวเองก่อนว่า you อะชอบอะไรในแบรนด์อย่างเอสอย่างเงี้ยเอสชอบเครื่องประดับเงี้ยเอสก็เริ่มสะสมแหวนสะสม คลิกแคกสะสมสร้อยคอก็คือจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะบอกค่ะอ่าอยากได้แหวนทองอยากได้แหวนเงินอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอยากเท่าไหร่อย่างเอสอย่างเงี้ยเอสเป็นคนไม่อินผ้าพันคอเลยเอสมีเพื่อนที่มีผ้าพันคอเป็น สามสิบ ผืนเพราะเขาอินผ้าพันคอมากแต่เอสอะเคยซื้อผ้าพันคอ Hermes นับผืนได้ไม่ถึง ห้า ผืนจริงๆ เพราะว่าไม่ได้อินผ้าพันคอแต่เอสชอบ Twilly เอสก็มี Twilly เยอะอะไรเงี้ยใดๆก็แล้วแต่ถ้า you จะ โชว์ว่า you เป็น Hermes lover จริงอะ คือเดินเข้าไปหัวจดเท้า you ต้องเป็น Hermes Hermes แม่งขายทุกอย่างฮีขายแต่ทุกอย่างมันจะมีทั้ง ready to wear มี home wear มีเครื่องหนัง มี fine jewel มี perfume cosmetic มีเครื่องประดับ แล้วก็มี sportswear อย่าง homeware homeware มันก็จะรวมทั้ง ถ้วยชาม ช้อนรามไหแก้วไวน์แก้วแชมเปญถ้วยกาแฟที่ตกแต่งโต๊ะ ตู้เตียงมีขายหมดเลย เรา homeware ที่เราไปถึงตอนนี้เราไปถึงแค่แก้วกาแฟ แก้วกาแฟก็ ซื้อมาไม่เหลือซื้อมาแค่สองเซตเองนี่ล่าสุดซื้ออันนี้มา H Deco สวยดีแก้วกาแฟราคามันไม่แพงอย่างเซตเนี้ยเขาจะขายเป็นสองถ้วยมันมาสองถ้วยถ้วยละร้อยสิบห้ายูโร มันพอซื้อได้ แต่ว่าในอนาคต อาจจะซื้อแบบไอ้พวก decorative item อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะ อย่างใดก็แล้วแต่คือมันต้อง you ต้องถามตัวเองก่อนว่า you ซื้อมาแล้ว you ชอบอะไรเพราะนี่จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าซื้อมาไม่ชอบ คือถ้าไม่ชอบคือจะไม่ซื้อ ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ก็คือไม่ซื้อดู sushi tray อยู่ที่มันเขาเอามาพวก Instagrammer influencer ที่เขาซื้อมาแล้วเขามาใส่เครื่องประดับเอ็ดว่าเออมันเก๋มันสวยดีแล้วราคามันก็คือ affordable เอ็ดซื้อได้คือราคามันแบบหมื่นกว่าบาท เราพอจับต้องได้ แล้วก็อันนี้จะเป็น wish ที่กลับไปใน homeware ไอเดียของเอ็ดนะว่าเอออาจจะเริ่มถ้าใครมีบ้านแบบบ้านสวยๆ มีแขกมาบ้านบ่อยๆ ก็อาจจะเริ่มจากชุดกาแฟ ชุดจานชามอะไรเงี้ย แต่เอ็ดเข้าใจว่าพวก homeware เงี้ย เอส เอ อาจจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันตอนเนี้ย porcelain มันขาดตลาดในในบริษัท Hermes นะเอ็ดสั่งชุดไอ้พวกแก้วชามรามไหเนี่ยรอนานมากอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเคยเป็นเซลล์มาก่อนเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งที่เราชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะของที่มันมีขายหน้าร้านตอนนั้น ซึ่ง ตอบคำถามก็คือไอ้ของที่มันมีขายหน้าร้านตอนนั้น มันจะเป็นของที่คนเขาไม่อยากได้กันอ่ะเพราะฉะนั้นมันเต็มร้านเต็มร้านเลยมันเป็นส่วนมากจะเป็นของที่ไม่ค่อยสวย ถ้าถ้า you โชคดีชอบในสิ่งที่เขามีณ moment นั้นที่แบบเต็มร้านเนี่ย you มีสิทธิ์ได้กระเป๋า offer เร็วมาก wish ลง wish list อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีจริงหรอก แต่ว่าอันนี้เป็นไอเดียของเอ็ดนะ สิ่งที่สองคือ ready to wear เอ็ดเริ่มเอ็ดเอ็ดเริ่มเปิดใจกับ ready to wear ของ Hermes หลังตอนแต่ก่อนก็คือรู้สึกว่าเสื้อผ้าของ Hermes อะแก่มาก แต่ตอนเนี้ยคอลเลกชันหลังๆมาเขาเปลี่ยนดีไซเนอร์มันดูแบบมันดู wearable มันดูแบบสามารถใช้ได้จริงมากขึ้นเอ็ดก็เริ่มซื้อเสื้อเชิ้ตมาแล้วเอ็ดชอบมาก แต่อย่างไรก็ตามคือ ready to wear ของ Hermes ราคามันไม่ reasonable มาก ๆ แล้วมันก็แก่มาก เอ็ดก็ยังไม่ค่อยอิน แต่เอ็ดก็เลือกแต่แบบเสื้อเชิ้ตตัวละแสนตัวละแบบหลาย ๆ หมื่นหมื่นไปปลายๆอย่างเงี้ยเอ็ดว่ามันมันเกินไป แต่ว่าก็ดูอยู่อาจจะแบบมันจะมีหมวกที่เป็นหมวก Panama hat อะไรเงี้ยเอ็ดก็ว่าเอ้ยมันก็เก๋มันก็สวยดีเนาะอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะรองเท้าอ่ะเอ็ดชอบรองเท้า Hermes ก็โชคดีไปแต่รองเท้า Hermes อ่ะเกือบทุกคู่เลยที่เป็นรองเท้าแตะนะ กัดตีนเอ็ดทุกคู่เลยคอนเทนต์แยกด้วยว่ารองเท้า Hermes ที่เป็นราคาหลักหมื่นและหายากแสนยาก กัดตีนเอ็ดแบบ เอาตีนขึ้นมาโชว์ได้ป่ะนี่ยังเป็นรอยอยู่เลยว่าแบบผ้าพันคอกับ Twilly ก็นับเป็น ready to wear คือถ้าใครจะเริ่มต้นกับหมวด ready to wear ควรเริ่มต้นจากอาจจะแบบ Twilly ก่อนอย่างเอสอย่างเงี้ยก็อาจจะมาเริ่มรองเท้าแล้วแต่เรา you ต้องถามตัวเองก่อนว่า you ซื้ออะไรไปแล้ว you ได้ใช้ you ชอบอะไร บางคนก็เริ่มจากรองเท้า บางคนก็เริ่มจากเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไอเดียก็เครื่องหนัง หมวดเครื่องหนังเอ็ดเริ่มบอกไปแล้ว เริ่มจาก Hermes Birkin เลย แต่ว่าอันนั้นคือมันเป็นเป็นปัจจุบันน่าจะได้ยากมากที่เดินเข้าไปครั้งแรกแล้วจะได้แบบ Birkin Kelly Constance ยากอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งที่แล้วเอ็ดไปมักเซย แล้วเขาบอกว่าเออพอพอดีวันนี้มันมีเรือสำราญมาแล้วเขาปล่อย Hermes Birkin ไปตอนเช้าหนึ่งใบ แต่ไม่รู้ว่านางมงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะเชื่อ เครื่องหนัง ชิ้นแรกที่จะแนะนำแนะนำ Bast Coin ราคามันไม่แพงมากแล้วมันใช้ได้จริง มันใส่เหรียญใส่หูฟังใส่อะไรก็ได้ อันนี้เป็นเป็นน่าจะเป็นหมวดเครื่องหนังชิ้นที่สองที่เอ็ดได้จาก Hermes นะครับ ก็คือกระเป๋าใส่เหรียญบาสเตียคาวี่อะไรก็แล้วแต่เนาะหมวดต่อไปจะเป็น Fine Jewelry Fine Jewelry หรือเครื่องประดับเอสรวมในหมวดเดียวเนี่ยเครื่องประดับชิ้นแรกอาจจะเป็น Clic Clac ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย Clic Clac หน้าตาอย่างงี้นะก็แบบซื้อเก็บไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ไม่ต้องซื้อทีเดียวถ้าอยู่เป็น local customer นะ อันนี้เราพูดถึงในแง่ของ local customer ก่อนอยู่ก็ซื้อไปเรื่อยๆทีละชิ้น สอง ชิ้นแต่ซื้อบ่อยๆ ซื้อให้พยายามให้อยู่ในหลาย ๆ หมวดหมู่นะครับจิวเวลรี่ชิ้นแรกเอ็นแนะนำเป็น แหวนไม่แหวนอันนี้ก็เป็น Clic Clac bracelet นะครับ แล้วก็หมวดต่อไปหมวด Parfum Cosmetic Parfum Cosmetic ของ Hermes ชอบมาก เอสเป็นคนชอบน้ำหอม Hermes มาก เพราะฉะนั้นน้ำหอมที่ แต่ก่อนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาจะซื้อน้ำหอมก็จะซื้อตามร้านขายน้ำหอมอะไรเงี้ย เพราะน้ำหอม Hermes บางทีมันจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตาม airport เงี้ยเขาลดเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ซื้อแล้วก็ยอมซื้อแพงหน่อยแต่ว่าไปซื้อในร้านก็น้ำหอม Hermes มีเยอะมาก มีแบบ ถ้าเป็นขวดที่เป็น Exclusive จะมี สอง ขวด แต่ถ้าเป็นขวดที่เป็นแบบ Jardin Edition ก็คือมีทุกกลิ่น มีแบบคือซื้อซื้อเก็บไว้เรื่อยๆนี่โชคดีที่แบบหลายๆคนจะเกลียดน้ำหอม Hermes แต่นี่โชคดีที่น้ำหอม Hermes ตรงจริตกับเรา เราก็เลยซื้อ เยอะเหมือนกัน แล้วก็ซื้อแบบเวลาเป็นของขวัญให้เพื่อนให้พ่อให้แม่ให้ที่บ้านก็ซื้ออะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออก็ Hermes ก็ทำ makeup ออกมาแล้ว แต่เอ็ดไม่เคยใช้ makeup ของ Hermes เลยอะเพราะว่า local boutique ที่แฟรงก์เฟิร์ตอย่างเงี้ยที่เป็นเซลล์ประจำเขาไม่มีเขาไม่มีเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเอ็ดก็เลยไม่ซื้อเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้อินอะหลังๆ ไม่ค่อยได้อินเครื่องสำอางแล้วด้วยก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ซื้อใช้แต่ของเก่าๆที่มีอะไร sport sport เนี่ยเอ็ดไม่เคยซื้ออะไรที่เป็นหมวดสปอร์ตของ Hermes เลยมันจะมีพวก อะไรวะสเก็ตบอร์ดจักรยงจักรยานอะไรเงี้ยคือไม่ถึงจริงเงินไม่ถึงแล้วก็เป็นคนไม่อินสปอร์ตด้วยก็เลย อันเนี้ยคือเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะว่า โอเค ถ้าจะเริ่มต้นจาก Hermes อยากได้กระเป๋า Birkin Kelly ถ้าใครที่อยู่เมืองไทย especially นะ ต้องการไอเดียว่าต้องซื้ออะไรดีวะ คือเมืองไทยเขาเอายอดส่วนใหญ่แล้วก็ดูดูคือ first ก็คือต้องถามตัวเองก่อนว่า you ชอบอะไร พอชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดูคำนวณดูเอาแล้วกันว่านี่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ดูดูเอาไปซื้อซื้อไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ มันก็ครบยอดเองถึงในแง่ของถ้า you เป็นนักท่องเที่ยว you เดินทางมาฝรั่งเศส you เดินทางมาเยอรมัน you เดินทางมาอิตาลี คือแต่ก่อนน่ะมันจะมีค่อนข้างบ่อยนะที่เดินเข้าไปครั้งแรกเลย แล้วได้กระเป๋า quota bag มาเลยอย่างเอสเคยไปสเปน ได้ของซองมาเลยจากการถามครั้งเดียวอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าของตั้งแต่โควิดมามันของมันได้ยากขึ้นเยอะมากๆเลยเงี้ยเพราะฉะนั้น ไปครั้งแรก อาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จถ้า you ไม่เคยขึ้นเดี๋ยวนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น hit and miss อันนี้ไม่แน่ใจแต่คุยกับ เอฟ ซี หลายๆคนที่มา มีหลายคนมากที่มาแล้วคืออัดยอดแบบหลายแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยรู้จักกับ เอส เอ เท่ากับว่า you ขาดสิ่งที่เขามีทุกอย่างคือ you มียอดมีซื้อหมดละหัวจดตีนเลยว่าแบบเฮ้ย Hermes กูทั้งตัวเลยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาขาดคือเขาขาด relationship ทางแบรนด์อะบอก
เหมือน
เอฟ ซี ว่าสิ่งที่ เอฟ ซี ขาดคือขาดความสัมพันธ์ คือเหมือนมาเจอกันครั้งแรกเขา offer กระเป๋าไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงที่เอ็ดคิดว่าแบรนด์เขาไม่ offer กระเป๋าให้กับลูกค้าคนนั้นๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าในยุโรปหรือว่าในประเทศอะไรก็แล้วแต่มันจะมี return policy หลาย ๆ คนที่เป็น resale เขาซื้อของพ่วงไปเยอะมาก พอได้รับ offer กระเป๋าของที่เป็นของพ่ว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 งทั้งหลายเขา return แล้วเซลล์ทำไงคะ หน้าแหกเอ็ดคิดว่าคนทำเยอะมาก เพราะว่าเห็นหลายคนมากที่ทำซื้อหลาย ๆ อย่าง เอไม่ offer กระเป๋าให้ก็คือเทกระจาดเลยไม่ซื้อเลยอะไรเงี้ยคืออันนี้มันเป็นเกมที่แบบมันปกติมากที่แบบเออเราก็เข้าใจทั้งคนซื้อและคนขายนะ ก็เสือกกวนตีนไม่ขาย ถ้าถ้าสมมุติว่าเขาจะ offer กระเป๋าให้เราก็ซื้อ คิดว่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ค้าหรอกคือคนธรรมดาหลาย ๆ คน คิดว่าน่าจะมีอารมณ์เหมือนกันก็อ่าไม่ offer ถ้าไม่ offer เราเราจะมาพ่วงกับเขาทำไม เราก็ไปพ่วงกับ local sale ของเราดีกว่าไหมเออเพราะยังไง at the end เขาก็ต้องหากระเป๋ามาเซิร์ฟเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้พูดในแง่แบบกลางๆนะที่คนหนึ่งของเอดอะที่เขา
มีเอฟ
patient มาก อันนี้ขออนุญาตเขามาเล่า story ของเขาละกันเขามาเขาก็มาบ่นกับเอ็ดว่าเนี่ยซื้อของไปเกือบหมื่นยูโรค่ะอะไรเงี้ยซื้อเสื้อพงเสื้อผ้าซื้อหลายอย่างไป แล้วก็ขอ offer กระเป๋าขอแค่Constance เองนะ ซื้อต้องหมื่นยูโรเขาไม่ไม่มีกระเป๋าเซิร์ฟให้กับ เอฟ ซี ของเอสเลยอะสักใบ แต่พอสองสามอาทิตย์ที่ของเอสอะกำลังจะบินกลับไทยอย่างเงี้ยเขาโทรมาบอกว่าเออพอดีมันมีกระเป๋าที่ you may like อะไรเงี้ย you จะมาดูไหม และจริงๆเขาต้องบินกลับไทยแล้วแต่ เอฟ ซี เอส ก็คือเลือกเลือกที่จะทิ้งตั๋วเปลี่ยนตั๋วเพื่อบินกลับไปรับ แล้วนางก็ได้อะไรหรือว่านางได้Kelly Care Sellier อะไหล่ทองไซส์ยี่สิบห้า คือโคตรคุ้มอ่ะ จริงๆแล้วใดๆแล้วคือเอ็ดเอ็ดคิดว่าเซลล์เขารอว่า ที่เขาไม่ offer กระเป๋าให้เลยนะ moment นั้นนะ คือเหมือนเขารอว่ามันพ้น return period แล้วอะเขาถึงแน่ใจว่ามึงจะไม่เทกู แล้วก็สิ่งที่ you จะทำให้ you ได้ของก็คือ you ต้องซื้อของไม่ใช่ว่าซื้อของที่ you อยากได้ as a tourist นะ you ต้องซื้อของที่ใน store มันมีของขายณ moment นั้นว่าแบบสมมติมีเสื้อแบบอีบักอุบาทมาก แต่ว่าถ้าอยากได้กระเป๋าจริงๆ ก็คือต้องซื้อกวาดซื้อให้เซลล์ประทับใจเลย อันเนี้ย you ก็จะมีสิทธิ์ได้กระเป๋า ถ้าเป็นในแง่ของ tourist นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์สะสมมาหลาย ๆ ปีมากเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็วิทยาทานสำหรับ Hermes Lover จริงๆน่ะไอ้พวกเนี้ยมัน apply กับได้เกือบทุกแบรนด์ Luxury ในโลกนี้เลยนะ เอ็ดหวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ความบันเทิงให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย จากครบ ห้าหมื่นเอ่อ subscribe นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยใครมีเพื่อนก็เรียกเพื่อนมาตามหน่อยนะ เพราะว่าถ้าถึง ห้าหมื่น แล้วเดี๋ยวเอ็ดจะทำ giveaway นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย